The train now approaching platform five does not stop here. Please stand well clear.
กะรถไฟกะ ไปถึงเอ่อสนามบินเลยค่ะเพื่อน ผ่านไปแล้วเราก็ต่อลงไปอีกเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป สนามบินอยู่เบอร์มิงแฮมค่ะ ตามมาด้วยกันค่ะ ตอนนี้กำลังรอขึ้นเครื่องเด้อค่ะเพื่อนๆแล้วก็ เอ่อกำลังสั่งอาหารกินค่ะ เครื่องสุออกประมาณอ่าสามทุ่มเนาะ อันนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งกำลังหาอิหยังกินค่ะ สั่งดื่มสั่งอาหารมากินรองท้องก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวรออาหารก่อน เชฟ
What do you want though?
เฮาสั่งอาหารเร่งด่วนมากินเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะรอขึ้นเครื่องกะจะมีอ่าเนื้อไก่เนาะค่ะเพื่อนเนื้อไก่ทอดเห็นบ่ แล้วก็มีอ่า มันฝรั่งทอด กับเคอรี่ซอสเนาะค่ะเพื่อนอันเนี้ยอร่อยเข้ากันดีแล้วก็อ่าเพื่อนว่าอีหยังอันนี้ ปีกไก่ทอดค่ะเพื่อนหรือว่าเรียกว่า chicken wing เนาะ มากินด้วยกันเด้อค่ะเพื่อนเด้อมา นี่ค่ะ อืม <laughs>
Mm.
I want chicken chicken wing. อืม กำลังจะเดินเข้าไปรอขึ้นเครื่องค่ะเพื่อน พอดีเอ่ออยากกินน้ำเนาะค่ะเนาะไอ้ที่เราเคยซื้อร้านที่เราเคยซื้อมันปิดค่ะบ่เปิดก็ต้องให้โทนี่เพิ่นย่างไปซื้อเดี๋ยวเพิ่นก็มาค่ะกำลังยืนถ่าอยู่ค่ะเพื่อนนี่ <laughs> ยืนถ่าอยู่เนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะคนก็ พากันไปรอคิวพอแห้งล่ะ อีกบ่โดนเดี๋ยวก็ได้ขึ้นเครื่องแล้วค่ะเพื่อน อีกหกชั่วโมง นั่งเครื่องไปถึงดูไบเนาะค่ะเนาะ เอมิเรตส์เด้อค่ะเพื่อนเด้อนี่สูกำลังขึ้นอยู่เขากำลังประกาศ มาละ <laughs> You got the water? Okay, right.
Right.
Give me one or are you okay for that?
You take, take one.
Okay. Okay.
Right.
Okay, bye. ไปแล้วนะ อังกฤษ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ไทยแลนด์ เดี๋ยวก็จะถึงไทยแล้วนะคะ <laughs> เขาให้ใส่แมสด้วยค่ะเพื่อนทุกคนต้องใส่แมสเนาะค่ะเนาะอยู่ในเครื่องบิน ถึงดูไบแล้วเด้อค่ะ กำลังรอเครื่องอยู่กะเลยมาหาซื้ออ่า coffee อ่าของกินนิดๆหน่อยๆค่ะ นั่งทานเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คนก็เดินพลุกพล่านกันเต็ม หาซื้อของ แต่ว่าอยู่ดูไบเด้อค่ะเพื่อนอ่า เขาบริการ มีบริการดีๆหลายๆอย่างเลยค่ะ <laughs> เยอะแยะ อ่า ให้ความสะดวกสบายกับอ่าคนเดินทางเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้โทนี่กำลังยืนอ่าท่า coffee อยู่ค่ะ เพราะว่าอ่าตอนนี้ประมาณแปดโมงใกล้เก้าโมงค่ะสู่เดินทางประมาณเก้าโมงสี่สิบเนาะ ไปกรุงเทพก็นั่งดื่มสักดื่มหนึ่งก่อนค่ะ ค่ะกรุงเทพบ้านเรา เครื่องกำลังจะลงจอดนะคะ เพิ่งมาถึงคอนโดแล้วค่ะเพื่อนถึงละกำลังจะเอาของเก็บนะ ประมาณสี่สี่สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งค่ะเพื่อนมาจากสนามบินเนาะสี่ทุ่มครึ่งเดี๋ยวยังไงยังพอกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าซูก็จะไปหาของกินก่อนเพิ่งจะมาหอดบางหันกำลังจะเอาของน้องบ่อยู่เลยเนี่ยน้องไปกินเลี้ยงโอ้ยเมื่อยมากเพื่อนๆเดี๋ยวพอกันค่ะเพื่อนเดี๋ยวไปหาของกินก่อนเด้อค่ะเก็บของก่อน